สวัสดีครับ ใครต้องการเสื้อตัวยาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นงานเกาหลีนะครับ เป็นเสื้อตัวยาวหรือเป็นเดรสสั้นนะครับผม ตัวนี้เราส่งอยู่ตัวละ100ตัว 3,900 บาทนะครับ เราส่งให้ทั่วไทยนะครับ ตรงนี้เป็นสินค้าที่ขายดีของทางร้านนะครับ มาเมื่อไหร่ก็หมดนะครับ ตัวนี้ขายดี เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันนะครับ เราได้รีดเรียบร้อยนะครับ รีดให้เรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อยสินค้าเราคัดมานะครับ สินค้าเราไม่มีตำหนินะครับ ไม่มีตำหนิเลย พร้อมขายได้เลยนะครับ สินค้าเราพร้อมขายได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ เป็นเสื้อตัวยาวนะครับนี่ขายดีๆเป็นงานเกาหลีสวยๆเลยครับ นี่ฮะ ดูกันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ รีวิวให้ดูสัก50ตัวนะครับ50ตัว โอ้ยสวย สวยมากสวยมาก ก็ส่วนมากก็เน้นไซส์ S M L นะฮะไซส์เกาหลีก็ไซส์คนไทยไซส์เท่าๆกันนะครับ เป็นสินค้าเกรดเดียวที่ทางร้านขายนะครับ100ตัว100ตัว 3,900 บาทนะครับ100ตัว 3,900 บาท เป็นรวมผ้านะครับรวมผ้ากันเลย สวยทุกตัวสินค้าพร้อมขายนะครับ สินค้าพร้อมขาย โอ้ยลายสก๊อตตัวยาวนะฮะ39 บาท ลูกค้าไปขายเอาเร็วขายเอาไวนะครับ ขายตัวละร้อยขายตัวร้อยนี่กำไรเกิน 100% นะครับ กำไรเกิน 100% ครับ ต่อด้วยลายสก๊อต เนี่ยเสื้อตัวยาวนะ ขายเอาตัวละร้อยขายเร็วขายเร็วขายไวครับ กำไรเกิน 100% ปกติทางร้านก็ขายตัวละร้อยครับขายตัวละร้อยแต่เราส่งให้แค่39 บาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ผ้าลินิน แขนกุดก็น่ารัก ผ้าลินิน รวมผ้านะครับ รวมผ้าโอ้นี่ก็สวย สวยมาก นี่เป็นยีนยีนบางมีลูกไม้ โอ้โหน่ารัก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  น่ารักมากนะฮะ ดูกันไปเร็วๆเลยนะครับ39 บาทเท่านั้นนะครับ39 บาทโอ้โหขายเอาไปขายเร็ว ขายเอาเร็วนะขายตัวละร้อยนะครับขายตัวละร้อย ขายได้ทุกตลาดด้วยนะครับ ทุกตลาดขายได้ทั้งปี สวยโอ้อันนี้ผ้ายีนโอ้ยยีน ยีนนี้ก็39 บาทครับ โอ้อยากสวย โอ้นี่ลายดอกดอกนี่ลายแบบวินเทจ สีดำลูกไม้ แบบไหนโอ้โห ไหน สวยครับสวย ยีน นี่ฮะ งานจะจัดให้นะครับเป็นแบบรวมผ้านะครับรวมผ้าเลยนะครับ แบบแฟชั่นนะครับมา แบบแฟชั่นขายได้ กลุ่มสาวออฟฟิศกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มผู้ใหญ่ใส่ได้นะครับ สวยตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันไปนะครับ แต่ว่าทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยนะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับสินค้าพร้อมขายได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเลยคว้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยไปแขวนขายได้เลยครับ39 บาทขึ้น ตัวละ100โอ้โห ขายดีมาก สวย โอ้โหนี่ สวยจัดสวยจัดเนี่ย ขายได้ทั้งปีครับว่าลูกว่าทางร้านก็ขายแนวนี้มาตลาดมาตลอดครับขายเพราะ ทางร้านก็ขายเองด้วยครับ ขายเองด้วยขายส่งด้วย39 บาท100ตัว 3,900 จะส่งทั่วไทยครับ ผ้าดีฮะผ้าเกาหลีผ้าเกาหลี ขายดีมาก ขายดีส่งถูก ต้นทุนต่ำกำไรเร็วฮะเนี่ยตัวยาวเนี่ย39 บาท โอ้สวยจัด ดูกันไปนะครับเนี่ยตัวยาว นี่แขนสวย โอ้ลายสวยมากเลย ยีนบางยีนบางๆนี่ก็สวย โอ้สวยทุกตัวนี่สีขาว สีขาวคอจีน สวยสินค้าไม่มีตำหนินะครับทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อย พร้อมส่งได้เลยนะครับพร้อมส่งเราเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ ลูกค้าไปแขวนขายได้เลย โอ้สวยจัด โอ้แบบทูโทนก็สวย โอ้สวย สวยทุกตัวสวยทุกตัว ขายแนวนี้อยู่จัดได้เลยนะครับ แนวนี้สินค้าแนวนี้ขายไม่เคยเอาครับขายได้ตลอดนะครับ ได้ตลอดโอ้โหลายดอกสวยเนี่ยลายวินเทจ สวยสวยจัดสวยจัด เป็นเดรสสั้นสั้นๆมีสั้นมียาวปนๆกันไปนะครับ สวยโอ้โหนี่ลายสก๊อต โอ้โหสวยลายสวยมากเลย โอ้โห39 บาท ส่งถูกเกิน ยีนก็มีปนมาครับยีนก็ปนมาทางร้านก็จะรวมผ้าให้เลยนะครับ เน้น เป็นเสื้อตัวยาวโอ้โหนี่ผ้าลินิน ผ้าลินินตัวใหญ่ สวย โอ้โหลายสก๊อตนี่ก็สวย เสื้อตัวยาว ลายนี้ก็สวยโอ้ยมันจะสวยไปไหนเนี่ย สวยทุกตัว โอ้ยดอกนี้ก็สวย โอ้โห ทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยนะครับพร้อมขายได้เลยนะครับ พร้อมขายได้เลย รีดมาเรียบร้อยนะครับรีดมาเรียบร้อยเลยสวย ก็ผ้าป่านบางๆลายสก๊อต โอ้โหมีฮูดด้วยตัวนี้มีฮูดด้วย สวย ยีน39 บาท พวกยีนลูกค้าก็เอาไปปรับเอาไปจับราคาได้นะครับเนี่ยยีนอย่างเงี้ย เราก็ส่งให้ราคาเท่ากันเลยนะครับ ส่งให้ราคาเท่ากันเลยเหมาไปเลย100 ตัว 3,900นะครับ โอ้สวย นี่เลยโอ้ผ้าลินิน ผ้าลินินลายดอกวินเทจนี่สวยโอ้ สวยจริงๆลายสก๊อต สวย สีครีม ตัวยาวกระเป๋าคู่ โอ้สวยนี่ผ้าเวทพอยต์ ลายสก๊อตตัวยาว โอ้โหสวย ลายวินเทจอีกตัวนี้เป็นแซกซันวินเทจ โอ้สวย โอ้ลายนี้ลายบลูเบอร์รี่ลายบลูเบอร์รี่ นะ โอ้สวยจริง สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับพร้อมขายได้เลยเอาไปแขวนขายได้เลยไม่ต้องทำอะไรเลย ขึ้นมาก็แขวนขายได้เลยนะครับ โอเค ตัวอย่างจะประมาณนี้นะครับถ้าสนใจยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ ตัวละ39 บาท100 ตัวก็ 3,900นะครับสินค้ามีพร้อมส่งครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ